สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะ ท่านสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซาเป็นประธานในพิธีเปิดและร่วมให้กำลังใจการจัดอบรมอาชีพทำขนมเบเกอรี่นะคะ ให้กับครอบครัวคนพิการทางสติปัญญานะคะ ณ ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญา สามศูนย์สาม หมู่ที่ สิบ ตำบลพ่วงพรหมคอน อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โครงการนี้จัดทำโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานีนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับคนพิการ ได้มีงานทำแล้วก็มีเงินมีรายได้เป็นอาชีพเสริมให้กับคนพิการและครอบครัวนะคะ โดยกำหนดการจัดฝึกอบรมระหว่างวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทั้งนี้ที่กลุ่มเป้าหมายนะคะ ผู้ดูแลคนพิการเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบ คนนะคะ วันนี้ท่านสันติบุญรอดนายอำเภอเคียนซา ท่านก็เห็นความสำคัญของบุคคลพิการและก็บุคคลทั่วไปนะคะ ในอำเภอเคียนซาของเรานะคะ ท่านก็ได้ลงพื้นที่ติดตาม เกี่ยวกับกลุ่มผู้สร้างอาชีพแรงงานให้กับครอบครัวเพื่อพัฒนาเกี่ยวกับสถาบันครอบครัวให้ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้หลาย ๆ ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวนะคะ หรือว่าทาง YouTube บกพรชัยสังดวงยาง Channel นะคะ ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบกพรชัยสังดวงยางหัวหน้าทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน